เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะได้ไพ่หกไม้เท้านะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์จะได้อะไรจากการที่เรา ฟันฝ่าอุปสรรคมาหรือสร้างมานะคะ หรือเซตระบบมาพักหนึ่งนะคะ อาจจะยังไม่เห็นผลในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ คุณก็จะได้เห็นผลจากการที่คุณสร้างมานะคะ มันหกไม้เท้าเนี่ยจะได้อะไรจากการที่ ทำมาอย่างเป็นระบบนะคะ ใช้เวลาช้านิดนึงในการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ความสำเร็จได้เข้ามาหาคุณแล้วนะคะ มีอะไรที่มีการพัฒนานะคะ คุณจะได้ผลตอบแทนจากการที่คุณสร้างมานะคะ ในอดีตอย่างนี้นะคะ เช่นว่าบางคนอาจจะเซตระบบในเรื่องของธุรกิจการค้ามานะคะ ยังไม่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเท่าไหร่นะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ ระบบของคุณก็จะเข้าที่เข้าทางธุรกิจของคุณนะคะ เข้าที่เข้าทางนะคะ ได้เงินได้ทองมาบ้างแล้วนะคะ จากนี้ไปนะคะแล้วต่อยอดจนถึงอนาคตนะคะ ยังไงก็เห็นทางสว่างแน่นอน มีความสำเร็จแน่นอนนะคะ มีความสำเร็จจากการรอคอยนะคะหกไม้เท้าแล้วก็มีช่อมะกอกด้วยนี่นะคะ ก็ถือว่า มีความสำเร็จสมหวังแน่นอนนะคะ อาจจะล่าช้านิดนึงนะคะ แต่ค่อยเป็นค่อยไป มีความมั่นคงแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะคุณจะทำอาชีพใดก็ล้วนแต่มีความสำเร็จนะคะ เช่นว่าบางคนทำงานประจำนะคะ หรือรับราชการอาจจะทำงานหนักเหนื่อยมานานนะคะ ยังไม่ได้เห็นมีใครสนับสนุนหรือตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะได้แน่นอนนะคะ หน้าที่ทำงานการงานนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะคะ มีความสำเร็จจากการรอคอยแน่นอนนะคะ หรือบางคนทำโปรเจกต์บางตัวนะคะทำทำหยุดหยุดอย่างนี้นะคะโปรเจกต์ก็คือหมายถึงว่าเราทำไปนะคะ ก็มีเหตุมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำทำหยุดหยุดอย่างเงี้ยนะคะ ที่ผ่านมาแต่จากนี้ไปนะคะ ก็จะไหลลื่นแล้ว โปรเจกต์นั้นนะคะ จะมีความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากความสามารถของคุณได้จากการงานที่คุณทำนะคะ จะเห็นผลแล้วนะคะ สำหรับการเรียนนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าน้องๆ ค่อยๆมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็เป็นไปด้วยดีนะคะ ตามเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ เพราะเราก็มุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะ ถึงเราไม่เรียนเก่งแต่เรามีความขยันนะคะ ก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบก็ถือว่าออกมายอดเยี่ยมได้เช่นกันนะคะสำหรับความรักนะคะ บางคนที่เก็บเงินแต่งงานกันนะคะ เจออุปสรรคมามากมายสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เก็บเงินเก็บทองนะคะ สร้างฐานะด้วยกันนะคะ จากนี้ไปก็จะได้ ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วได้แต่งงงแต่งงานแล้วนะคะ มีแผนมั่นหมายแต่งงานแล้ว หรือบางคนแต่งงานแต่งการแล้วสร้างฐานะร่วมกันนะคะ อาจจะได้ซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถซื้อลานะคะ ได้ทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่มีอะไรที่มั่นคงขึ้นนะคะ ในชีวิตคู่ของเรานะคะสำหรับคนโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอนะคะ กับคนที่ เป็นคนดีนะคะเป็นคนที่คบแล้วนะคะ ก็จะนำพาซึ่งสิ่งดีงามมาสู่เรานะคะ ช่วยกันทำมาหากินอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ราชาถือดาบนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้คนวันอังคารอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ แต่มันไม่ใช่เป็นอุปสรรคร้ายแรงนะคะ คุณราชาถือดาบเนี่ยเป็นคนที่ฟันฝ่าอุปสรรคอยู่แล้วนะคะ ทุกๆอย่างอาจจะมีปัญหาเรื่องบริวารลูกน้องลูกน้องนะคะ มีปัญหาที่จะต้องแก้ไขนะคะ ด้วยตัวคุณเองทั้งนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะ ต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคด้วยตัวเอง พึ่งใครไม่ได้อย่างนี้นะคะ แม้แต่จะพึ่งผู้ใหญ่หรือ คนที่จะช่วยเหลือเรา เราก็ต้องใช้ศักยภาพในตัวเราเป็นตัวค้ำประกันนะคะ ซึ่งให้เขาเห็นนะคะว่าคุณเป็นคนจริงใจ เป็นคนจริงจังกับการงานนะคะ เขาถึงจะช่วยเหลือคุณอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ยังไงคุณฟันฟันฝ่าอุปสรรคได้แน่นอนนะคะ อาจจะมีเรื่องเครียดนิดนึงนะคะ แต่ยังไงจากนี้ไปนะคะ ดีแน่นอนนะคะ เพราะคุณก็เป็นคนเก่งอยู่แล้ว ปัญหาอุปสรรคทำลายคุณไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตาม คุณเป็นคนเก่งและแกร่งนะคะ เป็นหญิงเหล็กนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้ชายก็เป็นคนที่แกร่งมากนะคะ อย่างนี้นะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็ได้จากความสามารถของคุณนะคะ รวมถึงการเรียนนะคะ เรียนมันอาจจะหนักเหนื่อยนะคะ แต่น้องๆก็เป็นคนที่สู้ไม่ขอสู้ไม่ถอยนะคะ วิ่งสู้ฟัดอย่างนี้นะคะ เงินลักษณะว่าอาจจะเสียเงินเสียทองนะคะ กับการเรียนไปมากนะคะ อาจจะไปเรียนเสริมเรียนอะไรมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาตนเองนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ น้องๆฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ อย่าไปท้อถอย มันก็มีบางช่วงนะคะ ที่หนูอาจจะท้อท้อถอยในเรื่องของการเรียนนะคะ แต่ถ้าสู้แม่ขุนทองการันตีเลยคุณสำเร็จแน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะคุยกันทะเลาะกันไปนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนที่มีคนคบหานะคะ คุยไปทะเลาะไปอาจจะเป็นลักษณะคุยต่างคนต่างเหนื่อยก็แล้วกันนะคะ อย่างนี้นะคะอพอเหนื่อยในงานก็เวลามาคุยกันก็มีอารมณ์อย่างนี้นะคะทำให้อารมณ์ขึ้นอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็มีความรู้สึกว่าเราเดินอยู่คนเดียว จะคบไปทำไมว่าคิดอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นอารมณ์ชั่วครั้งชั่วคราวในเวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วอารมณ์ขึ้นหรือเวลาคุยกันแล้วมันไม่เป็นภาษาดอกไม้นะคะ ก็ต้องห่างๆกันนะคะ หรือเดินหนีกันไปนะคะ เดี๋ยวผ่านช่วงนี้ไปไม่นานนะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้ก็ มุ่งมั่นตั้งใจงานนะคะ อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของงานก็ไม่ได้มองใครนะคะ หลังจากนี้ไปก็ค่อย ทำใจสบายๆก่อนนะคะ ค่อย มีใครเข้ามาค่อยมองหานะคะ ว่าจะถูกใจไหมหรือมิเช่นนั้นนะคะ คนเข้ามาในช่วงนี้ก็เป็นล้วนเป็นคนที่คุณไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่นะคะนี่นะคะ ก็อย่าไปแสดงกิริยาท่าทางมากนะคะ ถ้าเราไม่ถูกใจก็แบบปล่อยผ่านๆไปไม่มองอะไรอย่างนี้นะคะ หรือบล็อกไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่แปดไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ การงานของคุณมีการขยับขยายนะคะ มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการงานนิดนึงนะคะ แต่ถือว่ามีอะไรมีแผนมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ให้เราได้ทำนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดี ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดล้วนแต่มีการพัฒนานะคะ บางคนทำงานประจำนะคะ หรือรับราชการก็อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แต่นำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่คุณแน่นอนนะคะ ปัญหาอุปสรรคมันมีอยู่แล้ว คุณสามารถฟันฝ่ามันได้นะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ ก็เปลี่ยนแปลงซะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองนะคะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ก็ได้นะคะ การเงินโชคลาภก็ได้จากการงานของคุณนะคะ หรือบางคนทำธุรกิจค้าขายก็อาจจะขยับขยายกิจการนะคะ หรือเพิ่มธุรกิจขึ้นมานะคะ เพิ่มสินค้าขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าจะได้เงินได้ทองเพิ่มนะคะ สำหรับการเรียนนะคะ ช่วงนี้น้องๆบางคนก็อาจจะกำลังจะจบการศึกษานะคะ ก็ยังไงก็จบสมหวังแน่นอนนะคะ หลังจบการศึกษาคุณอาจจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะ หรือมีแผนจะไปสอบชิงทุนนะคะ หรือเรียนต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะ หรืออาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ก็พยายามนิดนึง เดี๋ยวทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ มีความรักนะคะ ความรักก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือบางคนก็อาจจะขยับขยายธุรกิจนะคะ หรือบางคนก็บางทีเพิ่งคบกันใหม่ๆนะคะ ก็อาจจะมีการพัฒนานะคะ ในเรื่องของการที่ได้คบหารู้เรียนรู้กันมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ล้วนเป็นไปในทางที่ดีนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คุณก็จะมีคนเข้ามาคบหาคุณนะคะ ในแบบที่คุณอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะคะ หลากหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คบทุกคนเป็นเพื่อนก่อน ค่อยๆพัฒนาเอานะคะ เรียนรู้นิสัยใจคอเอานะคะ เริ่มจากเพื่อนแล้วเราจะได้ไม่เจ็บนะคะ เวลาเป็นเพื่อนกันถ้าไม่ใช่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าคนวันพฤหัสก็อาจจะ มีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าคุณทำธุรกิจค้าขายอะไรนะคะ หรือทำงานประจำทำงาน วงการบันเทิงหรืองานการแสดงอะไรต่างๆนะคะทุกๆอาชีพนะคะ ล้วนแต่คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ อุปสรรคปัญหาก็คุณสามารถฟันฝ่าได้ด้วยได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ อาศัยคนอื่นไม่ได้ด้วยการด้วยความสามารถของคุณล้วนๆนะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ถือว่ามีความภูมิใจกับความเก่งกาจของตัวเองนะคะ การเงินโชคลาภก็ได้จากการงานมากกว่านะคะ การเสี่ยงก็ยังมีเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับการเรียนน้องๆก็เป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้ว มีความรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ น้องๆสามารถที่จะฟันฝ่าไปได้นะคะ ผลการเรียนผลการสอบไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะต่างคนต่างทำงานนะคะ อาจจะมุ่งมั่นตั้งใจสร้างฐานะตัวเองนะคะ การดูแลเอาใจใส่กันก็อาจจะมีน้อยลงบ้างนะคะ เวลาว่างๆก็หาเวลาไปไหนมาไหนกันนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ เพียงแต่ต่างคนต่างยุ่งในช่วงนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้อาจจะบ้างานนิดนึง ไม่ได้มองหาความรักหรืออะไรนะคะ ใครเข้ามาก็อาจจะเราไม่รู้ก็ได้นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไป เดี๋ยวก็จะรู้นะคะว่าใครแอบชอบอยู่นี่นะคะ หรือบางคนก็แอบชอบใครอยู่นะคะ แต่ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจเพิ่มเติมนะคะ เพราะยุ่งกับงานนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่สามถ้วยนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความสำเร็จสมหวังเข้ามานะคะ ในชีวิตการงานนะคะ ไม่ว่าบางคนก็อาจจะสอบเรียนต่อ สอบเข้าทำงานอย่างเงี้ยนะคะ มีการแข่งขันนะคะ สอบเข้าเรียนต่อ สอบเข้าทำงาน มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะคะ หรืออาจจะมีโชค ดีๆเข้ามานะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามา บางคนเปิดธุรกิจใหม่นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จนะคะ สวนกระแสอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ในภาวะปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนทำงานประจำหรือรับราชการนะคะ งานอิสระ งานวงการบันเทิงนะคะ ก็จะได้งานที่ดี มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีชื่อเสียงในในเรื่องของงานของตัวเองนะคะ เช่นว่านักแสดงอย่างนี้นะคะ ธุรกิจค้าขายก็อาจจะเหมือนมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ธุรกิจของเราก็ปังในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามาพูดง่ายๆนะคะ การเงินโชคลาภก็จะมีโชคฟุกเข้ามานะคะสำหรับการเรียนก็มีความสำเร็จแน่นอนนะคะ บางคนจะสอบเรียนต่อได้นะคะ คุณอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะ หรือ การผลการเรียนผลการสอบออกมายอดเยี่ยมอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนจบการศึกษาก็ได้เกียรตินิยมอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับความรักนะคะ บางคนที่สร้างครอบครัวแล้วแต่งงานแต่งการแล้วนะคะ อาจจะมีภาวะของการตั้งครรภ์นะคะ รอข่าวของน้องนะคะว่า จะตั้งครรภ์สักทีก็ตอนนี้ก็จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ หรือบางคนก็อาจจะรอคอยข่าวคนที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ ในการคลอดน้องอย่างนี้ก็ได้นะคะ น้องก็เป็นเด็กนำโชคนะคะ หรือบางคนคบหากันยาวนานนะคะ ก็จะมีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะ แต่จากนี้ไปก็จะได้แต่งแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ก็จะจะได้แต่งเร็วๆนี้แล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ หรือบางคนก็สร้างครอบครัวด้วยกันอาจจะซื้อบ้านใหม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ มีงานบวชงานอะไรเข้ามาในครอบครัว มีเรื่องมงคลเข้ามานะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ จากนี้ไปคุณก็จะได้พบเจอคู่แท้ไม่นานนี้นะคะ จะได้พบเจอคู่แท้ได้คนที่เราใฝ่ฝันนะคะ ได้คนที่เราอาจจะแอบชอบอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะ อยู่ๆก็ได้มาพูดคุยกันก็เป็นไปได้นะคะ หรือรอคอยนะคะ คู่คู่ก็จะมาแล้วอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราไม่คาดคิดว่าจะเข้ามาเร็วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็รอคอยข่าวของการกลับมาของการที่เหมือนมีปัญหากันอยู่อย่างนี้นะคะ แยกกันอยู่หรือมีปัญหาอุปสรรคกันอยู่นะคะ ก็กลับมาคืนดีกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าคนวันเสาร์คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะ ล้วนประสบความสำเร็จนะคะ ปัญหาอุปสรรคทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ คุณสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ เช่นบางคนทำธุรกิจค้าขายนะคะ คุณทำนี้ไม่ปังนะคะ อาจจะแย่มาก คุณก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น คุณเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ คุณทำได้นะคะ แล้วก็ เปลี่ยนไปแต่ละครั้งก็ถือว่าดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ ไม่ได้ย่อท้ออะไรสำคุณเป็นคนที่เก่งรอบด้านแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำนะคะ รับราชการหรืองานอิสระต่างๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถของคุณนะคะ ที่คุณจะทำนะคะ ก็ถือว่าเขาก็จะอาจจะให้โปรเจกต์คุณมานะคะ หรือบางคนให้การผลักดันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างนี้นะคะ ที่เหมาะสมกับคุณนะคะ ยังไงคุณมีความก้าวหน้าในเรื่องของงานแน่นอน ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะ ถือว่าเป็นไปด้วยดี การเงินโชคลาภก็ได้จากการงานนะคะ การเสี่ยงก็ได้เล็กๆน้อยๆนะคะ มันถือว่าเล่นสนุกสนุกไปนะคะ สำหรับการเรียนน้องเรียนดีเรียนเก่งมากอยู่แล้วนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ก็ถือว่ามุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เรียนต่อได้ ถึงระดับสูงสุดตามที่น้องปรารถนาเลยนะคะ บางคนจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อนะคะ น้องก็สอบได้แน่นอนนะคะ สำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะพบรักกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเรานะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะอายุมากแต่ทำตัวเป็นเด็กอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คุณสามารถที่จะคบหากันได้นะคะ แต่อาจจะต้องปรับตัวกันนิดนึงนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร หรือทำธุรกิจร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานร่วมกัน แล้วก็พัฒนามาเป็นแฟนกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็ถือว่าเดินไปพร้อมๆกันเป็นที่ปรึกษากันได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะได้พบเจอคู่นะคะ ในจากการที่คุณทำงานหรือคอนเน็กกันติดต่อกันนะคะ คู่ของเราอาจจะเป็นวัยเดียวกับเรา หรือเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเรานะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรกันนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ อาจจะ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะ แต่โปรเจกต์ใหม่ของคุณนะคะ ก็ล้วนแต่ประสบความสำเร็จนะคะ หรือบางคนอาจจะเปิดธุรกิจใหม่นะคะ ที่แตกต่างจากคนอื่น มีไอเดียเก๋ๆนะคะ ถือว่า นำพาซึ่ง ความสำเร็จมาสู่คุณนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆมันมีทุกคนนะคะ แต่เราสามารถที่จะฟันฝ่าไปได้นะคะ สี่ไม้เท้า หรือบางคนอาจจะสอบเข้าทำงานตามที่เราปรารถนาได้นะคะ ก็มีอุปสรรคในช่วงแรก แต่สามารถที่จะพัฒนาไปได้นะคะ บางคนก็อาจจะสอบเข้ารับราชการ หรือบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คนคนทำงานราชการ ได้รับตำแหน่งข้าราชการนะคะ ทำงานมานานแต่อยู่ๆก็ได้ตำแหน่งมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมนะคะ มั่นคงกว่าเดิมนะคะ ธุรกิจการค้า บางคนทำธุรกิจการค้าก็ถือว่าอาจจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแนวธุรกิจการค้าแล้วก็ปังนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ดังในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ มีอะไรที่ไอเดียแปลกๆเก๋ๆนะคะ มีอะไร คู่ค้าคู่สัญญานะคะ ที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ มาว่าจ้างเราให้ แบบซื้อสินค้าจากเรา หรือเราเอาสินค้าจากต่างประเทศมาขายก็ได้นะคะ มันเป็นไปได้ดีในทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่างานแสดงนะคะ ก็จะมีชื่อเสียงนะคะ งานอิสระก็จะได้งานในแบบโปรเจกต์ยาวๆอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ การเงินโชคลาภก็ได้จากการงานล้วนๆนะคะ อาจจะมีโชคจากการเสี่ยงบ้างตามระดับวาสนาของเรานะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ น้องๆอ่าเรียนจะจบการศึกษาก็จบสมหวังนะคะ อยากจะได้เกียรตินิยมน้องก็จะได้นะคะ แล้วก็จบการศึกษาแล้วน้องก็จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะ หรือมีการสอบแข่งขันสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะเพิ่งแต่งงานกันอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าสร้างครอบครัวได้ดีนะคะ มีความสุขนะคะ ได้คู่แท้มาครองคู่กันนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานเร็วๆนี้นะคะ น้องก็จะได้แต่งงานสมปรารถนานะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ เป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันนะคะ หรือบางคนที่เป็นโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่แท้ของตัวเองนะคะ คุณเจอแน่นอนนะคะ แล้วก็ถูกใจคุณด้วยนะคะ สามารถที่จะคบหากันได้จนถึงลงเอยใช้ชีวิตร่วมกันได้เลยนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมา ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยๆ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ